ว้าวดีจัง อันนี้บ้านของของเราใช่ไหมแม่ ใช่ แล้วของโบนัสห้องนึงนะ หนูก็บอกไปแบบนี้ จริงเหรอ
ลูกผมนี่วิ่งทั่วบ้านเลยตื่นเต้น ชอบครับเขาก็ขอไว้ห้องหนึ่ง ผมวัดจากอ่าลูกเป็นหลักครับ มันมีที่เรียนต่อเยอะเลยครับใกล้ๆที่เสนาเรา นาราสมุทรอาสามสายอาชีพก็มีใกล้ๆอาชีวะบ้านศรีถ้าลูกพร้อมอยากเรียน สายอาชีพอยากเรียนต่อที่ไหนผมก็จะ พาเขาไปเรียนก็คือคิดเรื่องอนาคตไว้ครับก็เลยมาดู หาซื้อบ้านนะลองดู รู้จักรุ่นพี่คนหนึ่งครับเขาแนะนำมาเขาก็บอกว่าลองดูแถวบ้านพี่ไหมแบบตรงเนี้ยดีกว่าที่อื่นเพราะแบบมันตรงปกผมไปดูมาสามสี่ที่ ผมไปดูมา เซลล์ด้วยอะไรด้วยบรรยากาศไม่ค่อยดีครับที่นี่บรรยากาศดีสุดแล้ว
มองไปมันก็เห็นวิวภูเขา
ราคาก็ พอจับต้องได้ครับดูบ้านตัวอย่างแล้วเขาก็มาดูหลังนี้ว่างนะผมว่าตรงนี้ก็พอเหลือหลังนี้มันก็แบบว่า ผมต้องเอาหลังนี้พอผมคิดในใจแล้วผมก็ เหมือนโดนจิตโดนใจฮะ ก็เลยได้หลังนี้เลยแล้วเหลือหลังสุดท้ายไอ้หลังตรงนี้พอดีตรงนี้ว่างปุ๊บผมก็เลยเอาเลยมันแบบมันดีมันจะเหมือนใช้วัสดุที่แข็งแรงดีฮะเอาเลยครับก็คือตัดสินใจเอาเลยครับก็คือดูปุ๊บเอาเลยครับจองเลย
ก็เตรียมเอกสารมาแล้ว <laughs> ทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกผมจะกลับบ้านแล้วผมพี่เขาบอกว่าเหลือที่นี่ที่หนึ่งใกล้ๆบ้านเขาผมก็เลยมาดูผมก็เลยแบบจองเลยครับผมว่าตอบโจทย์ทุกวัยนะว่าคนแก่อะไรเงี้ยก็น่าจะอยู่ ได้อยู่ เช้าส่วนมากเราก็จะอ่าหากิจกรรมทำกันก็คือจะดูหนังอะไรกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็ บางทีก็ไม่อยากออก จากบ้านก็สั่งแก๊ปสั่งอะไรมาครับส่วนมากก็พักผ่อนก็ อยู่บ้านไปดูหนังไปเดินห้างแค่นี้ครับ แล้วก็ตกเย็นก็จะพากันไปเล่นน้ำพาลูกไปเล่นน้ำครับตื่นเต้นบันได
สระน้ำ
สระน้ำบันได ชอบเขาก็เข้าไปดูห้อง
สวนสนุกแล้วก็รถไฟ ที่นั่งเล่นเนี่ยค่ะ ห้องนั่งเล่นสบายค่ะ แอร์เย็นแล้วก็แบบ ห้องน้ำห้องครัวก็อยู่ใกล้ตู้ยงตู้เย็นก็คือพักผ่อนได้เต็มที่โซนนี้เลย
ผมก็ชอบตรงมุมนี้สุดแล้วนะเพราะผมแต่งอันนี้ผมแต่งเองหมดเลยรูปเอาอะไรตุ๊กตาการ์ตูนมาใส่ ชอบโซนล่างสุดแล้ว ผมว่ามันไม่ค่อยวุ่นวายนะพี่รถ วุ่นวายมันแบบห่างจากรถเยอะไปไหนก็สะดวกพี่ เราเลือกไปทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้อีกทางรถจะไม่ติดมันสะดวกไปหมดเลยครับขึ้นทางด่วนก็เร็ว แล้วก็มีของกินตลาดอยู่ใกล้ๆอย่างนี้เองนี่ ตรงวังซอยวังหินนะ ว่าไปไหนแบบไปโรบินสันไปเซ็นทรัลอะไรเงี้ยมันก็ประมาณแป๊บเดียวฮะสิบนาทีสิบห้านาทีก็ถึงใกล้โรงพยาบาลเลยอะ ผมว่าเพื่อนบ้านก็ดี ไม่ค่อยวุ่นวายอะไรอยู่ต่างคนต่างอยู่เงียบสงบดีครับถนนก็สวยดีครับ
ใช่
ผมชอบความปลอดภัยแล้วก็หญ้าเยอะดีครับหญ้าตรง ส่วนกลางครับ ถ้าเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็น่าน่าจะแบบ คนที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวน่าจะชอบด้วยครับกว้างใหญ่